สบายดีทุกคนวันนี้เฮาสิมาอัปเดตอยู่ส่วนเนะว่าจากผ่านมาในระยะหนึ่งปีกับสเดือนต้นใหม่เขาใหญ่สำเร็จแล้วเดียาพาไปบิ่งจากจุดเริ่มต้นมาฮอดปัจจุบันเนาะว่ามีการพัฒนาไปสำเร็จแล้วเดี๋ยวไปติดตามกันต้นเลขฮาก็มาเริ่ม ทางปลาเนาะปลาเล็กๆในบนก็ลาลตอนหอามมาบิ่งดิดใหม่ๆมีตะต้นไม้ใหญ่ดูที่ว่าเขาเอาใส่มืออะทางอาทางมือละหน่อยมือละหน่อยไปเลือกเวียงมาแล้วเขาก็ลางลงมาทางส่วนลายนี่จะเป็นปลาไายโอทางแากหลยหลังจากที่ว่าเขาทางไปมือละหน่อยแล้ววันี้เาก็จูด เขาก็จูดเป็นน้ำเพื่อบ้องให้มันซาสวมเป็นกองไงเนาะมันจะเป็นไฟแห้งเนาะก็ถือว่าเปลีป่ยนไปหลายเติวแ้วจากนั้นเขาก็ไดเอารถไถของรถเถ่านี่มามาดูดออกมาดุดออกซอยเนาะจากที่ว่าเขาทางไปได้ประมาณนึงละ ว่าเอารถไทยมานี่มันจุลายจะเป็นก่อก่อภัยใหญ่ที่ว่ามันถางยากเนี่ยเาจะเอารถนี้มาไทยเอาเลยแล้วก็ปรับสภาพนาดินประนำ้ำหลังจากนั้นเขาก็มา,าปรับปรุงหนองเนาะหนองหันจอาหกตะกี้นะจะเป็นต้นไม้เขาก็ได้อนามัยทาง ปลาทางนั้นบอกเพื่อที่ว่าเขาสี้เลี้ยงปลาก่อนชี้เลี้ยงปลาเขาก็ได้เอากระแตนี้มาขันมาขันน้องไว้เพราะว่าน้องมันมีมันมีสามน้องมนะันจะมันจะัจะ่วรวงเซกันนะนะก็เลยกระแตมาขันไวไ้ในเขามือเลยคุดเอาจากที่ว่าเขาปับ๊บหนาดินได้แล้ววันนี้ก็เริ่มลงมือปลูกวันนี้ ปลูกเมือ่อละหน่อยเมือ่อละหน่อยไปลุงกล้วยเนี่ยต้นหมัก่วงเนี่ยหมักเขียบหมักซีดาเนาะที่ว่าเฮาลงมือปลูกเมือ่อละหน่อยไปตอนนี้คือหัวที่เขากำลังเริ่มปลูกใหม่ๆตอนเขาเริ่มปลูกเนาะเดี๋ยวเขาจะกลับไปเบิง่งตอนปัจจุบันเนาะว่ามันใหญ่จัไหนแล้ว เบื่องบานนี่ือวา่ากะได้ h ับ v ผลผลิตละต้นต้นเนี่ยปลูกได้พีไปมีหมากมีอย่างละกะม็มีหลายชนิดอยู่ทีวา่าเขาปลูกก็มีกล้วย มีม่วงมักเขียบมักซีดามักละมุดมักมีเนาะือวาสูงเต้นเขียบนี่ต้นละมุดตัวนี้ทำลงน้ำลงน้ำหลังตัวน,นี้ปลูกบัวหดตีตัวเน,นี่นะ คือว่าใหญ่ไวอยู่นนต้นหงออกดอกแล้วสิเป็นมากเลยนี่ต้นสีดาเนี่ยสูงแล้วประมาณเกือบสองเมตรเลยนี่เขาก็มาตอนเราเพื่อไปขยายปลูกต่อนาะ เมื่อรี้เป็นกล้วยกล้วยหนามตัวนี้ต้นยัมใหญ่ปลูกแนวละต้นสองต้นเขาจะบุลงสพอตแต่บางไม้ชนิดไหนชนิดหนึ่งอันนี้แมนกระทันพันธ์ใน ้นมะขามขามหมักไงขามหวานพื้นที่เขายัางยังเหลือหลายอยู่เดี๋ยวเขาจะขยายปลูกต่อไปนี่ต้นต้นมะเกียง oh. แมงเต่าทองหลายดูแถวนี้นะเพิ่มกิน นี่ต้นมงงอะนี่ก็ได้เมงตะทองกินใบเนื้เอเน้นแตกปวงออกมาใหม่ <c oughs> ต้นมีไงกนัวตรงมีสองแมตต์ปลายเลยประมาณสองแมตต์สาวงามนะสวนพวงนี้ก็จะเป็นลงต้นมงหง งหวงนี่ห่ากัามาลงได้ประมาณประมาณสามทิศเะโซนเมงนี้กําลังตัดหญ้าสีขายาห่ปลูกลงมาหอดลุมนี่เพราะถ้าฟังเบืองว่าหน้ามันจะถ่วเมื่อปีนี้เพราะว่าปีกายในหน้ามันถ่วมขึ้นมาหอดแถวต้นกล้วยเพราะว่าเฮาเยังไม่เห็นหองเลยปีนี้เฮาเห็นหองแล้ะ ห้อ,องระบายน้ำวันนี้เ้ามาเบิงวา่าฝนตกแห้งนี่น้ำมันจะถ่วมวหมดหอดเถิงวะกานันตว่าถั่วมนี่เขากับจทางเปลาออ่าอว้ยเฉียงเนี่สิขยายเต็มเต็มพื้นที่เลยโซนจะเป็นม่วงนี่ม่วงเชียงใหญ่เลยให้ผลผลิตไปละปลูกได้ปีปลายเลยผลผลิตไปละชุดหนึ่งลวตัวนี้ ตัวนี้หาก็มาลงปลูกได้ประมาณแปดเดือนเลยมีบวงเขียวสเสวยบเบอร์แถวก็จะลงจะลงสีดาโซนตัวไม้ทางป่านี่ว่าเสียเอาโซนนี้เชียใส่สีดาว่าสีดาร์นเป็นไว้ปลูกหาเดือนหกเดือนที่ก็เป็นมากแหละ ตัวนี้หาก็ลงลงหลุมได้ประมาณอาทิตหนึง่งโซนโซนสีแดงสีดาลงสี้นแต่ว่าสองตัวนี้ลงด,ดัวน้วตัวได้เดือนหนึ่งอะต้นกล้วยกำลังบอกปีอ่ะตัวนี้ ได้กินมากแล้วตัวนี้ปลูกปีปลายข้างๆเขาก็แซมด้วยต้นเพลทโซนหนึ่งโซนต้นมะนาวโอ้โดกขนาดนะต้นนี้ต้นนี้น้อยห้มาบักหลายละสุดนี้สุดที่สองลวสุดนี้ ไวพาไปเบิง่งหนองป่าเป็นต,ต้องเพชรด้วยพาวิเบิ่งหนองป่าสนหมดประเภทหมดสิงไข้ปลูกแซมแว่นเพร็มน้องนี้คาหมดสิงไข้เนี่ย เดย๋าวเขาๆบานงนองปลาแางนี้เขาจะเลี้ยงปลาดุกเหมือนปลาลายบนปลาสองเดินไปว่ายอ,ยาอีกเดีนยวเนี่ย็ัจเก็เบขายอะไรนี่ ปล่อยยังกระซัง,200นง,นงนี่สองร้อยปลายตัวว่าซีมาสามร้อยครับปล่อยลงหนองเนี่ยเปนวนหนึ่งเลยครัปล่อยลงุงซังส่วนหนองใหญ่ดีไหมครับป,ป,ปล่อยปลารวมนะี่ยนี่ปลาปากปลาสวายปลานิน้ n ปอยป่านว่มเมืนี่นี่ประมาณนี้ตะเวนกำลังขึ้น อย่างนี้พามาเบิ่งโซนมองนี่น,นี่มันสวนทางหน้าเบิ่งด้านหลัง,งด้านหลังนี่ก็กำลังจะปลูกส่วนวันนี้ว่าจะเอาลงกล้วยกล้วยแล้วก็สีลงสีดาสวนนี่จะเป็นซีดาส่วนกำลังลงสองต้นตัวนี้ได้สองเดือนแล้วตัวนี้ ญ่ไว้สิดาเอาจะลงเป็นแล้วอีบิดเลยตัวนี้จะทางปลาออกทางปลาสงหนวกเราจะลงสิดาสิดาเบิดเลยโซนสิดากับกล้วย สิประมาณนี้เนาะถือว่ายังไงพอสมควรอยู่ปลูกปีปลายก็ได,บได,บผลผลด้บางต้นก็ได้ครับผลผลิตแล้วบางต้นก็กยังบริหารผลผลิตเถอะอนี่เถียงนาหน่อยเนี่ยตูบหน่อยเขาที่นี่บูมีไฟฟ้าย ใช่พลังงานแสงอาทิตย์ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เจ้ามาฮอดนี่ก็ขอขอบใจเนาะเดี๋ยวเขาจะพามาติดตามอีกเท่านึงใจ